ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต 4 พรรคเพื่อไทยท่านประธานที่เคารพคะ ถ้า เหมือนกับ ท่านสมาชิกที่อภิปรายมาทั้งสองท่านเนี่ย ความรวดเร็วที่ ท่านรัฐมนตรีบนบัลลังก์ได้เสนอหลักการมาเพื่อให้สอดคล้องกับความรู้และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วสมควรแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการพิจารณาเครื่องสำอางเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการพิจารณาเครื่องสำอางให้มีความรวดเร็วมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและทันต่อสถานการณ์ จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้นี่น่ากลัวนะคะ น่ากลัว ดิฉันจะพูดถึงเรื่องความน่ากลัวของ เครื่องสำอาง ตามที่ ดิฉันเป็นสสเขตเนี่ยและเห็นในสถานการณ์ที่ เป็นจริงอะนะคะคือเรื่องของเครื่องสำอางถ้าเร็วรวดเร็วและบริษัทไหนก็ทำได้ผลิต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 มา ยิ่ง ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่า ดิฉันเจาะลงไปที่ ครีมทาผิวเลยค่ะ ครีมทาหน้าเลยค่ะ สำนักเครื่องสำอางและวัตถุอันตรายกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะร่างพระราชบัญญัติเข้ามาแล้ว ดิฉันคิดว่าประชาชนจะได้รับการคุ้มครองอย่างดีเลยค่ะไม่ปล่อยปละละหลวมเหมือนที่แล้วแล้วมาทำไมดิฉันต้องบอกว่าที่แล้วแล้วมาท่านปล่อยปละละหลวมขนาดไหนนะคะ พิมพ์คำว่า ครีมผิวขาวใน Google จะมีจำนวนครั้งเกือบ3 ล้านครั้งนะคะ เนี่ยค่ะคือความอันตรายค่ะท่านประธานคะต่อไปดิฉันจะบอกว่าอันตรายอย่างไรนะคะ ทีนี้ บริษัทที่โรงงานที่รับผลิตครีมเนี่ยค่ะ พิมพ์เข้าไปสิคะบริษัทที่รับผลิตครีมนี่ค่ะ มี ล้านรายการเลยทีเดียว1 ล้านกว่าเลยค่ะท่านประธานคะ แล้ว คนอยากซื้อครีมหน้าขาวนี่พิมพ์เข้าไป เกือบ3 ล้าน เกือบ3 ล้านนะคะ นี่คือความน่ากลัวของเครื่องสำอางที่ควบคุมโดย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข หมายความว่ามันคุมกันไม่ได้ ก็ที่ไล่จับกันอยู่แล้วก็แปลงร่างมาเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ย แปลว่ามันเป็นความหละหลวมใช่หรือไม่คะ มันเป็นความหละหลวมแล้วท่านบอกว่าต่อไปนี่จะขอทางเทคโนโลยีจะ รวดเร็วยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอันนี้ก็เกลื่อนเมืองสิคะ นะคะต้องบอกว่าเกลื่อนเมืองเลยทีเดียว เครื่องสำอางวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้ทาถูนวดโรยพ่นหยอดใส่ อบหรือกระทำด้วยวิธีอื่นใดต่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเพื่อความสะอาดความสวยงามหรือเพื่อส่งเสริมให้เกิดความสวยงามและรวมตลอดทั้งเครื่องประทินผิวต่างๆดิฉันบอกว่าดิฉันเจาะไปที่เครื่องที่ครีมบำรุงผิวพรรณเนี่ยค่ะที่ บอกว่า เป็นอันตรายอย่างยิ่งโดยเฉพาะครีม ทาผิวหน้าที่มีสารประหลอดมันจะไม่ใส่เยอะกว่าเดิมเหรอคะ ท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านเกียรติสิทธิอมรนะคะง่าย ไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่มาจากต่างประเทศไม่มีคนที่เกิดเนี่ยสารประหลอดก็เพิ่มมากขึ้น ไฮโดรควิโนนมีเพิ่มมากขึ้นวิตามินเออย่างแรงมีเพิ่มมากขึ้นมีสารสเตียรอยด์เพิ่มมากขึ้น จับก็เปลี่ยนยี่ห้อ เปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่เนี่ยค่ะแล้วพรบฉบับนี้จะช่วยผู้บริโภคอย่างไรบ้าง ต้องถามอย่างนั้นเลยนะคะท่านรัฐมนตรีที่อยู่บนบัลลังก์เนี่ยต้องตอบให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับทราบว่าต่อไปนี่เขาจะ ปลอดภัยจากสารเหล่านี้ได้อย่างไรเพราะว่าแปลงร่างแล้วแปลงร่างอีกค่ะสิ่งนี้ที่ประทินโฉมกันเนี่ยนะคะแปลงร่างแล้วแปลงร่างอีกค่ะแล้วก็สิ่งเหล่านี้นั้นขายดิบขายดีทำให้คนร่ำรวยมหาศาลเวลาจับปรับหรือ ติดคุกนี้ก็จ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นถ้าท่านบอกว่าการตรวจสอบไม่ ละหลวม แล้วสามารถที่จะ ให้อย.อย่างรวดเร็วขึ้นเพื่อการที่จะทำให้บริษัทต่างๆนี่คล่องตัวในการดำเนินธุรกิจ อย่างนี้นี่แล้วประชาชนอย่างดิฉันเนี่ยประชาชนคนตาดำๆอย่างดิฉันจะปลอดภัยจากสารเคมีนี้ได้อย่างไรค่ะนี่คือคำถามว่า ร่างพระราชบัญญัติเครื่องสำอางฉบับที่พศคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอนี้จะคุ้มครองผู้บริโภคคนไทยทั้งประเทศอย่างไรเมื่ออย.จะออกอย่างง่ายดาย ในพรบฉบับนี้นะคะดิฉันยกตัวอย่างกรณีเดียวครีมทาหน้าที่ มี สารประหลอดมีไฮโดรควิโนนมีกรดวิตามินเออย่างแรงมีสารสเตียรอยด์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จนถึงปัจจุบันนี้ยังมีการใช้กันอย่างแพร่หลายจับแล้วก็เกิดใหม่จับแล้วก็เกิดใหม่ยี่ห้อใหม่แม้กระทั่ง ท่านที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ทั้งหมดยังไม่เคยไปที่ตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดมีทุกยี่ห้อที่ห้างสรรพสินค้ามีนะคะ ขวดนี่เหมือนกันหมดเลยหีบห่อบรรจุภัณฑ์เหมือนกันหมดเลยแต่ข้างในนั้นเนี่ยค่ะมีคนนำไปสระผมยาสระผมชนิดหนึ่งยี่ห้อดีมาก ผมร่วงทั้งศีรษะเลยไปเอาความผิดกับใครได้ค่ะแบบนี้โกรนเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะก็ครีมทาหน้าครีมประทินผิวเนี่ยที่ขายเต็มไปหมดตามตลาดนัดต่างๆยิ่งเปิดประเทศปั๊บเนี่ย แล้วก็มีการเคลื่อนไหวนี่ไม่กลัวโควิดกันแล้วนี่ก็ยิ่งมีตลาดนัดเต็มไปหมดคนเต็มสนามบินไปหมดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีการขายแล้ว ประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะปลอดภัยจากสิ่งนี้ได้อย่างไรพรบฉบับนี้จะคุ้มครองอะไรได้บ้าง แล้วก็เด็กวัยรุ่นเกิดใหม่ทุกคนเกิดใหม่พอขึ้นมา14 15 16ก็เป็นสาวแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวก็อยากสวยงามเนี่ยค่ะ แล้วครีมเหล่านี้เนี่ยค่ะที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมดนี้ว่า ร่างพระราชบัญญัตินี้จะคุ้มครองให้ปลอดภัยจากสารที่ดิฉันกล่าวมาได้อย่างไรขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณ